ครับ
สวัสดีครับ Morning ครับ ใช่ใช่ใช่ครับญี่ปุ่นครับ
Morning แต่เช้าเลย ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับไปเล่นที่นั่น
You want picture? Picture for him. five hundred baht.
five hundred baht
<laughs>
five hundred baht.
ยังไงขอให้ได้สามแต้มและได้รับชัยชนะกลับมานะครับ
โอเคครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ครับ
ที่ญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นอากาศเย็นยัง
กำลังเย็นสบายครับผม
<laughs> แพทริกเคยไปญี่ปุ่นไหมครับ
ไม่เคยไปครับ
ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรกครั้งแรก
โอ้เฟรดดี้ก็ครั้งแรก จริงเหรอ
ครั้งแรกใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
อะไรนะ
ตื่นเต้นไหม
exciting ใช่ใช่ใช่
อืม
สนุกดีใจ
เขาบอกอากาศกำลังเย็นด้วยตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรผมอยู่สวีเดนยี่สิบปีนะชอบ
เออ ชอบ
หิมะแบบนี้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม อยู่เมืองแต่เมืองไทยร้อนเนี่ย
ร้อนแต่ว่าชอบหนาวเย็นนะ
ชอบอ๋อโอเคไลฮานอ่ะไลฮานเคยไป
เคยไปญี่ปุ่นไหม
เคยเคยไปญี่ปุ่นไหม Japan
Have you been Japan before? Yeah, one time, one time.
One time
Yeah.
โอ้โห
สุดยอด
สุดยอดสุดยอด ไม่อันอันอ๋อ
ดมน้ำหอมเราดมหงไทย
อันอันนี้คือซื้อร้านนี้ป่ะครับเนี่ยสีเขียวๆเนี่ย
ข้างนอก
เน้นลองครับไม่เน้นซื้อ
<laughs> นี่นึกนึกว่าวูล์ฟเวอรีนนะเนี่ยมีกรงกรงเล็บ
สวัสดีครับ Hello Japan. Uh, we are here in airport. ดูเครื่องบิน ทุกคนที่นี้ไปญี่ปุ่นช่วยช่วยกันช่วยกันครับ.